คนไม่จริงใจ มีชายหนุ่มยากจนคนหนึ่ง รู้เวทมนต์เร่งผลไม้ให้เกิดและโตจากต้นทันตาเห็น โอมด้วยอำนาจแห่งมนต์นี้ จงดลบันดาลให้ต้นมะม่วงออกผลด้วยเถิด ชายผู้นี้มักเสกเอาผลไม้นอกฤดูกาลที่หายากออกจากต้นอยู่เสมอ คนฐานะยากจนส่วนใหญ่ได้อาศัยผลไม้เป็นอาหาร และใช้จำหน่ายแลกเปลี่ยนสิ่งจำเป็นต่อชีวิตอย่างไม่ขัดสนตลอดมา มะม่วงลูกสวยอย่างนี้คงแลกข้าวมาได้บ้างละน่า ลูกโตน่ากินอย่างนี้คงมีใครอยากกินกันเยอะ นานๆครั้งชายหนุ่มจะนำผลไม้ที่ใช้เวทมนต์เร่งให้ออกผลออกไปขายในเมืองหลวง และมีครั้งหนึ่งในฤดูแล้ง แทบจะไม่มีพืชผลไม้บริโภค มะม่วงและส้มลูกโตของชายผู้นี้ จึงได้กลายเป็นสิ่งยั่วตายวนใจแก่ผู้พบเห็นเป็นยิ่งนัก แล้งๆอย่างนี้ ในเมืองหลวงคงไม่มีผลไม้ขายกันเป็นแน่ คอยดูเถอะ จะต้องมีแต่คนแห่ออกมาซื้อผลไม้จากเราแน่ๆ ดูนั่นสิ มะม่วงลูกโตน่ากินมากเลย เห็นแล้วเปรี้ยวปาก ซื้อไปกินที่บ้านกันเถอะพี่ อุ้ย ไม่ได้หรอก มะม่วงพวกนี้ เป็นของพวกคนจนนะน้องรัก อย่ากินเลย ไปซื้อที่อื่นดีกว่า แล้งอย่างนี้ไม่มีผลไม้กินหรอกพี่ น้องดูแล้วไม่มีใครขายเลย ซื้อเถอะนะพี่นะ อยากกินซื้อเถอะ ก็ได้ก็ได้ ในขณะที่ชาวเมืองโจษจันถึงผลไม้ของชายหนุ่ม และต่อมามีพ่อค้าคนหนึ่ง รู้มาว่าชายหนุ่มผู้นี้มีมนตราพิเศษเรียกผลไม้ได้ มนเทวานี่มีอยู่จริง เราต้องตามไปถึงที่พักของเขาและขอเรียนวิชามาให้ได้ คราวนี้แหละรวยแน่ เมื่อพ่อค้าติดตามมาจนถึงที่อยู่ ก็เข้าไปตีสนิท เยินยอและขอร่ำเรียนวิชาอย่างนอบน้อม ได้โปรดเถอะ ถ้าพ่อสอนมนต์ให้ข้า จะได้นำไปให้ประชาชนให้ได้มีผลไม้กินทุกฤดู บุญบารมีก็ตกแก่ท่านไม่ไปไหน เอาเถอะ ข้าจะสอนให้ก็ได้ แต่ขอคำมั่นสัญญาข้อหนึ่งได้หรือไม่ ได้อยู่แล้วจ้า จะกี่ข้อข้าก็ยอม ท่านต้องสัญญาว่า เมื่อมีใครถามครูผู้ให้วิชา ท่านจะต้องตอบตามความจริงกับเขาว่า ท่านเรียนวิชามาจากเรา โอ้ย เรื่องนี้สบายมาก วิทยเวทนี้ตกทอดมาแต่บรรพกาล ขอท่านจงตั้งใจเรียน เล่าเรียนคัดลอกเอาคาถาสำคัญไปใช้โดยสุจริตเถิด แต่หากท่านอกตัญญูต่อครูผู้ให้วิชา ย่อมเกิดความเสื่อมในมนต์ ไม่อาจเรียกใช้พืชผลใดๆได้อีกเลย เมื่อถึงวาระเริ่มท่องตำรา ชายหนุ่มยากจนก็สาธยายมนต์ อบรมแนะนำเคล็ดวิชาให้พ่อค้า ผู้เป็นศิษย์โดยไม่ปิดบัง พ่อค้าก็จดจำและบันทึกจารึกไว้เป็นตำราของตน ต้องจำ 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 เพื่อเงินทองของเรา รวย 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 เมื่อเจนจบครบหลักวิชามหาเวท และทดสอบได้ผลจนน่าพอใจ ศิษย์ของชายหนุ่มยากจนก็ลิงโลดเป็นล้นพ้น โอ้โห นี่ขนาดเพิ่งปักกิ่งไปได้แท้ พอท่องมนต์ไม่กี่อึดใจ ดูสิ มะม่วงก็ออกผลจนกินได้ทันตาเห็น โอ้โห ช่างมหัศจรรย์จริงๆ เมื่อได้วิชาจนสมอารมณ์หมายแล้ว ศิษย์ก็อำลาครูกลับเข้าเมือง ขอบใจมากที่สอนมนต์ให้ข้า ข้าไปละ ต่อไปนี้รวยแน่เรา อย่าลืมสัญญาที่ท่านให้ไว้ล่ะ ไม่ลืมไม่ลืม สัญญานั่นน่ะเหรอ จะสำคัญอะไร ก็ตอนนี้เรารู้มนต์หมดแล้วนี่นา หลังจากนั้นเขาก็ใช้มนต์วิเศษ เสกผลไม้จนมีชื่อเสียงโด่งดัง โดยเฉพาะอำว่าผลมะม่วงนั้น เสกเมื่อใดก็ออกผลจนกินได้ในอึดใจทุกครั้ง มหาชนต่างชื่นชมสรรเสริญว่าเป็นผู้วิเศษ ชื่อเสียงของพ่อค้าก็กำจรกว้างไกลไปทั้งนคร จนมีวาสนาได้เข้ารับราชการในกรมอุทยานหลวง ในที่สุดก็เป็นอย่างที่เราคาดไว้ มีทั้งชื่อเสียงและเงินทอง มนต์นี้วิเศษจริงๆ น่าอิจฉาจังเลย ถ้าเรามีมนต์วิเศษแบบนี้ก็ดีสินะ สมองน้อยๆของพี่จะจำมนต์วิเศษอย่างนี้ได้เหรอน้อง ว่าพี่ทำงานแบกหามอย่างเดิมดีแล้วล่ะ งานราชการที่พ่อค้าผู้นี้ต้องรับผิดชอบ นั่นก็คือสะพังผลมะม่วงสุกจากต้น มะม่วงที่ไม่เคยออกในอุทยานนั้นให้พระราชา และพระราชวงศ์ทุกพระองค์เสวย พ่อค้าใช้เคล็ดวิชาและสวดสาธยายมนต์ที่ร่ำเรียนจากครูหนุ่มยากจนอย่างตั้งใจสูงสุด จากต้นมะม่วงที่มีแต่ใบ บัดนี้ด้วยผลของเวทมนต์ก็ปรากฏให้ลูกมะม่วงผลโตเต็มต้น บางลูกก็สุกเปล่งปลั่งน่ากิน เมื่อพ่อค้าไร่เวทมนต์จนมะม่วงสุกน่ารับประทาน มหาอมาตย์ก็คัดสรรขึ้นถวายเป็นผลงานสำคัญได้ภายในวันเดียว มะม่วงนอกฤดูจากผู้ชำนาญวิชาของราชอุทยานพระเจ้าค่ะ ไม่น่าเชื่อเลย มะม่วงพวกนั้นไม่เคยออกผลเลยด้วยซ้ำ ดูสิ น่ากินจังเลย ลูกโตโต เหลืองน่ากินเชียวละ พระราชาทรงยินดีในผล ในอัมพผล คือมะม่วงวิเศษนี้เป็นอันมาก ตรัสเรียกหาคุรุทางเกษตร คือผู้ผลิตผลมะม่วงเข้าเฝ้าทันที ใครกันนะ เก่งเหลือเกิน วิชานี้จะนำประเทศของเราเป็นครัวโลกได้จริงก็คราวนี้แหละ พระราชาตรัสชมเชย พ่อค้า อีกทั้งยังจัดรางวัลเสื้อผ้าอัญมณี ตอบแทนให้จำนวนหนึ่ง พ่อค้าดีใจได้ไม่เท่าไหร่ ก็แทบเป็นลม เมื่อพระราชาทรงรับสั่งถามถึงผู้เป็นอาจารย์ ใครเป็นผู้สอนวิชานี้แก่ท่านหรือ คือ จะทำอย่างไรดีนะ ถ้าบอกความจริงอายเขาแย่ ชื่อเสียงที่สร้างมาป่นปี้หมด มีครูเป็นชายยากจนใครจะเชื่อถือ อ้าว ว่าอย่างไรล่ะ เราถามท่านว่าใครเป็นคนสอนวิชานี้ให้แก่ท่าน พระเจ้าค่ะ คือข้าพระองค์เรียนจากพราหมณ์ผู้หนึ่ง ซึ่งอยู่ไกลมาก ข้าเป็นศิษย์พราหมณ์นั้นพระเจ้าค่ะ ทันทีที่พ่อค้าผู้โป้ปด อันเป็นการอกตัญญูต่อครูอาจารย์ ความจำในวิชาก็หายไปในหมดสิ้น จากนั้นศิษย์อกตัญญูคนนี้ก็ไม่สามารถเสกคาถาเรียกมะม่วง หรือผลไม้ใดๆได้อีกเลย ตายแน่ๆ ทำไมเราจำมนต์นั้นไม่ได้เลยนะ เสกอยู่ทุกวัน ลืมไปได้ยังไงกันเนี่ย ตายตายตาย อำมาตย์อ้วนนั้นเอาตายแน่ ใกล้ถึงเวลาที่จะเก็บมะม่วงแล้วสิ เมื่อไม่อาจเสกมะม่วงถวายพระราชาได้ พ่อค้าก็ถูกขับไล่ออกจากพระราชอุทยาน ในเมื่อเจ้าทำงานได้ไม่เหมือนเดิมก็ออกจากวังไป น้อยแน่ นึกว่าจะมาได้เสวยสุขได้ฟรีๆหรือไง ขอบคุณท่านที่ไว้ชีวิต ข้าจะกลับไปฝึกวิชากลับมาแก้ตัวใหม่วันหน้านะ ทำไมเราถึงลืมได้นะ พ่อค้ากลับมาอ้อนวอนขอให้ชายหนุ่มยากจน ถ่ายทอดวิทยเวทสอนมนตราให้ใหม่ ท่านมิได้หลงลืมเองหรอกพ่อค้า แต่ท่านพูดปดมดเท็จ อกตัญญูต่อเรา มนต์วิเศษจึงเสื่อมคลาย ชิ รู้ได้ไงเนี่ย โธ่ท่านอาจารย์ ข้าผิดไปแล้ว ยกโทษให้ข้าเถอะ ไปซะ จงไปให้พ้นจากชุมชนคนชั้นต่ำ ที่ท่านเหยียบหยามอับอายในการคบค้ายกย่องนี้ โธ่ นี่ท่านอาจารย์ ไม่ยกโทษให้จริงๆหรือเวรกรรม คนอกตัญญูอย่างท่าน เราคงยกโทษให้ไม่ได้ ไปเสียเถอะ อึดใจต่อมาพ่อค้าอกตัญญูก็ถูกขับไล่ รีบหนีจากไปอย่างรวดเร็ว ไปไปไป ไอ้หมาบ้านี่ไปให้พ้น การกระทำของพ่อค้า ศิษย์ผู้ลืมคุณครู ผู้ให้วิชา ถูกนินทาว่าร้ายไปจนทั่วเมือง รวดเร็วจนเขาต้องซัดเซพเนจร หลบหน้าผู้คนอยู่หลายวัน มีคนพบเห็นเขาครั้งสุดท้ายบนขอบเหวสูงชัน ก่อนชายอกตัญญูจะทิ้งตัวลง ไม่พบใครตลอดกาล ชีวิตเรามันช่างเศร้านัก ไปที่ไหนมีแต่คนรังเกียจ แผ่นดินกว้างใหญ่ แต่ไม่มีใครที่ไหนเลย เป็นที่สำหรับเรา อยู่ไปก็ไร้ค่า ฝากกดติดตามช่องเกลอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ